นาทีบันเทิงมาแล้วครับพัตโตะสวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พระเอกหนึ่งคนของช่องวันสามสิบเอ็ดที่ทำกิจกรรมเยอะมากเรียกว่าเป็นเจ้าพ่อกิจกรรมเลยก็ว่าได้ ฟิล์มธนภัทรนะครับ คุกกี้ก็ขายเสื้อผ้าก็ทำขาย เทรดหุ้นก็ทำล่าสุดโรงเรียนภาษาจีนฮะคือสาเหตุก็เพราะว่าละครเรื่องใหม่ของเขาจันทร์กลางใจเนี่ยจะ on air ที่ไทยและจีนพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นแฟนคลับจีนแน่นแน่นอน ตอนนี้พูดได้ว่าอะไรบ้างแล้วลองไปฟังครับ
你好，我叫ชนาพาเชอคาเวลาเหมือนเรามาเรียนเด็กประถมอะที่แบบมานั่งเรียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกอะเรียนเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมของประเทศจีนด้วยอะไรที่ต้องห้ามอะไรที่ควรทำอะไรที่คนจีนชอบเราอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไปพบปะกับแฟนๆชาวจีนก็เลยรู้สึกว่าการที่เราสื่อสารกับเขาได้เนี่ยมันเป็นการเปิดโอกาสในการทำงานให้กับตัวเองมากขึ้นด้วย
คุณผู้ชมครับ รอชมเลยนะ จันทร์กลางใจ on air ทั้งไทยและจีนพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นแล้วแฟนคลับรึมแน่นอนนะครับ มาต่อกันที่ The Star Idol เมื่อวานนี้นาทีบันเทิงพาไปรู้จัก สิบ คนแรกแล้ว วันนี้อีก สิบ คนที่เหลือรออยู่แล้ว เรื่องราวของพวกเขาเป็นยังไง ลองไปชมครับ
มาต่อกันเลยรัวๆกับ สิบ คนที่เหลือ เริ่มกันที่หนุ่มฟันเหล็ก บูมนำเพลงอยู่คนเดียวมาแต่งท่อนแรปใหม่เพราะประทับใจที่เคยขึ้นเวทีร้องเพลงกับเบิร์ดธงชัยเมื่อตอนเด็ก
อยู่คนเดียวก็ตั้งแต่ตอนเด็ก
ครีมมี่นักแสดงอิสระที่เคยเป็นศิลปินมาแล้วแต่อยากต่อยอดความฝันด้วยการมาประกวดเวทีนี้
I can't tell you what it really is. I can only tell you what it feels.
นอนน้ำสาวเทพลังบวกที่ร้องเพลงออกมาได้มีความสุขทั้งคนร้องและคนฟัง
ขอใช้มันไปกับเธอ
พิมพ์โอปป้าหน้าใสที่มาแข่งขันเพราะเป็นแฟนรายการมาตั้งแต่เด็ก
มีหนึ่งคนน่ารักเธอ
เตียวหุยหนุ่มนักฟุตบอลที่มาพร้อมกีตาร์จนสาวๆหลงเสน่ห์ไปตามๆกัน
มงกุฎชฎาไม่เนื้อกลอย
เอิญเอิญสาวสดใสเต้นเก่งร้องเพลงเพราะกับลีลาการเล่นกีตาร์คลาสสิกขั้นเทพ
จะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะ
กริดหนุ่มหล่อที่มีแผลจากการประกวดร้องเพลงขอมาปลดล็อกด้วยการร้องเพลงบนเวทีอีกครั้ง
แต่ฉันรัก
เพชรสถาปนิกหนุ่มวัย ยี่สิบเจ็ด กับโอกาสครั้งสุดท้ายบนเวทีเดอะสตาร์
คำว่ารักจากคนนี้
ใหม่แดนเซอร์สาวชาวเหนือที่ขึ้นโชว์กับนักร้องแถวหน้ามาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน
Love it when you call me señorita.
และโอแรปเปอร์หนุ่มมากความสามารถที่มาเรียกน้ำตากรรมการด้วยการแต่งเพลงให้พ่อที่จากไป
มาประโยคแรกที่ได้ยินก็ทำผมหลั่งน้ำตา
นั่นแหละครับ ยี่สิบ ผู้เข้าแข่งขันที่ผ่านเข้ารอบ The Star Idol ที่นาทีบันเทิง พามาทบทวนดูก่อน เพราะวันอาทิตย์นี้ หกโมงเย็น เราจะได้ดูโชว์ใหม่ๆของพวกเขารับรองจัดเต็มอิ่มแน่นอนนะครับ แต่วันนี้หมดเวลาของนาทีบันเทิงกับพัตโตะแล้วครับ สวัสดีครับ